มาใหม่ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์เป็นวันที่มีถนนคนเดิน วันนี้นุกก็จะไปขายขนมที่ถนนคนเดิน ยังไงก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ แล้วก็จะมีวันนี้มีทาร์ตไข่ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็แวะไปซื้อได้ จะมีแค่เฉพาะวันศุกร์เสาร์นะคะ ที่ถนนคนเดินเท่านั้น แล้วก็ นั่นแหละนุชไปขายกับเด็กที่ร้านแหละ ก็วันนี้นุชดีใจมากๆเลย มีโปสการ์ดมาจากที่รัก วันนี้มีกำลังใจทำงานละ แนทคิดถึงแนทที่สุดในโลกเลย แนทไปเที่ยวมาไม่ลืมนุชด้วยอ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันเนาะแนท <laughs> คิดถึงจัง เจอหน้าขอก่อนหน่อยนะ ก็ยังไงก็แวะมาซื้อของได้ที่ถนนคนเดินนะคะ แล้ววันนี้นุชก็จะเอาเสื้อผ้ามือสองไปขาย ก็จะเป็นพวกรองเท้าด้วย เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนิดนึง เป็นพวกรองเท้าบูทนะ แล้วก็อาจจะมี New Balance สักคู่สองคู่มั้งที่นุชซื้อมาแล้วนุชใส่ไม่ได้ค่ะ New Balance ที่ มันจะเป็นไซส์38 จริงๆนุชไซส์37 นะ เดี๋ยวนุชเอามาให้ดูแป๊บนึง เอาเสื้อผ้าไปขายด้วยค่ะ แต่นุชก็จะอาจจะไม่มีเวลาขายนะคะ เพราะว่านุชจะต้องขายวัฟเฟิล วัฟเฟิล วัฟเฟิล ก็อาจจะให้เด็กขายแทนแต่นั่งข้างๆ เดี๋ยวนุชเอามาให้ดูกัน เอาเสื้อผ้าด้วย แป๊บนึง ตั้งหน่อย เก็บให้แนทก่อน เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ วิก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  มาแล้ว sample นะ ตัวนี้เป็นรองเท้าหนังกลับนะคะ รองเท้าบูทไซส์38 นุชขายแค่300ค่ะ ตัวนี้ซื้อมาจากเกาหลี คู่ละ1,200แต่ขาย300 ส่วนตัวนี้เป็นบูตี้ เห็นไหม บูตี้ไซส์38 ค่ะ นุชขายอยู่ที่300 บาทนะคะ ซื้อมา1,000 กว่าบาท เป็นหนังค่ะ สีโกลสีเลือดหมู ส่วนตัวนี้เป็นผ้าใบ ขาย100 38 ส่วนตัวนี้เป็นบูทขาย200ค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บกันนิดนึง มาแล้ว เวลาเป็นสิ่งมีค่าลูกค้าสั่งกับข้าวแล้ว เดี๋ยวนุชไปนะคะ แค่นี้ บ๊ายบาย แวะมาซื้อทาร์ตไข่กันนะ